สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนพารวยค่ะ วันนี้นะคะ แอดก็ได้พามาที่นาของพ่อเรืองค่ะ นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ ที่นาของพ่อเรืองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี้จะเป็น ปู่ภูมิกกโพของเราค่ะ นะคะโอ้ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ในระหว่างที่รอพ่อเรืองนะคะ แอดก็จะพาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีน้ำนองนิดนึงเนาะเพราะว่าฝนตกแบบมาไม่ขาดสายเลยตกมาเรื่อยๆ เมื่อเช้านี้ฝนก็ตกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเนาะ ดูแล้วก็ สดชื่นสบายตานะคะ บรรยากาศท้องทุ่งสีเขียวเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆนี่นะคะ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ
เรืองค่ะ
เรือง เป็นไดเนาะค่ะ เมื่อวานนี่ได้ให้ไอ้หยังก่อนหนึ่งมาตัวเดียวเนาะปูเนาะ
นุ่งมาตัวเดียวมาบน
ค่ะเมื่อนี้เป็นไดฝันดีบ่ค่ะ
มื้อนี้ก็ฝันดีอยู่
อ๋อ
ขึ้นนี่
ค่ะ
บนมื้อนี้ <laughs> มื้อขึ้นนี่
ค่ะเมื่อคืนเนาะ
โอ้เมื่อคืนเนาะค่ะ
ฝันว่ายังไงบ้างคะพ่อเรือง
ฝัน <coughs> ปู่มาหาน่ะเพิ่นให้แล้วเรียกนี่
โอ้
ให้ปล่อยแล้ว
ให้ปล่อยแล้วนะคะ
โอ้ ค่ะ
โอ้
ปูมา
ค่ะ ปูมาแบบไหนอะคะ
ว่าจังไดจังไดเป็นไดจังไดไปเจอปูเพิ่นว่างไหนแน่ลองเว้าให้ฟังดูความฝันเป็นจังไดนะคะ
เพิ่นก็ว่าให้เพิ่นก็ว่าเอาปล่อยไปรถว่าซั่น
โอ้
โอ้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
งวดวันนี้ได้กี่ตัวคะพ่อเรือง
บนสามหางล่างสามหาง
บนสามหางล่างสามหางอ๋อ
ว่าบนมันสิมีกลับอยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
เป็น
ค่ะ
บนสี่
บนสี่
แต่เลขตัวเดียวน่ะมันกลับซื่อ
อ๋อ เลขตัวเดียวแต่สลับไปสลับมา
โอ้ยปูจังไดมาให้หลายอันหลายตัวหลายหางแต่เนาะปูนี่
ค่ะ แล้วก็
เป็นไดหมู่บ้านไปใส่มาแน่ก็ว่า
โอ้ยจักไปยังได้บุไป เอาของเอานั่นเมื่อน่ะ
โอ้ไปเที่ยว โอ้ ไปเที่ยวที่ไปนั่นไปนี่ที่ถ้าว่าไปนั่นไปนี่คนอ้าว ไปนั่นไปนี่คือไปฮอดไสนอสันนี่
โอ้ยฮอดหนองหานพุ่น
ไปเที่ยวไกล
ว่าน้องหานคนตี ฝันดีปูมาหามาก็บ่ได้เว้าหยังหลายตีมาบอกเท่านั้นบอกค่ะ
ปู่มาหาแล้ว บอกท่านน่ะเพิ่นก็บ่ว่าหยังเอา
อืม
ปล่อยก็ปล่อยไปโลดว่าซั่น
โอ
โอ้ปูว่านะคะ
้
ว่าเพิ่นได้ให้หนึ่งมาแล้วจังซี่นะ
อื
โอ้ค่ะ
ม ก็ให้ตัวเพิ่มมาใช่ไหมคะ
มาแล้ว
ฮะ
ให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมคะพ่อเรือง
แม่น ให้มาทั้งบนทั้งล่าง
อืม อืม
อืม
แฟนๆรอฟังอยู่เนาะ FC ของพ่อเรืองนี่รอฟังเลยว่าวันนี้พ่อเรืองจะฝันอะไรปู่จะมาบอกอะไรนะคะ ก็ทักถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ
อ้าวเสี้ยนแน่นกะโอ้ยมันเสี้ยนแน่นแน่นพระรวยก็อยู่ใกล้ๆนี่เด้
ค่ะ
แน่นพระรวยก็อยู่นี่ละ
แต่นี่ตื่นขึ้นมาพ่อหน้ากันคือใส่กันเลยวันเถาะ
<laughs>
บ่ได้ฟังเสียงมาถามอย่างเดียวคุยอย่างเดียวคือกันค่ะเพราะว่าอยากให้ FC ได้ ฟังต่อเนื่องเนาะค่ะอยากโอ้ย FC ก็ใจจดใจจ่อโอ้ยพอเรื่องฝันไปเนาะฝันว่าจังไหนเนาะอยู่หันถามกันว่าแอดกันนอนบ่หลับคือกันค่ะ <laughs> อู้อยู่กันเอามาก่อนนะว่าพอดีมากะมาเจอกับแน่นพระรวยเนาะค่ะ เลยบ่เลิกกันอ้าวมาจ้าเอกันแล้วว่ะ ก็เลยได้คุยกันนะคะ เอาบัดนี้ให้พ่อเรื่อง เบ้าหยังให้ฟังบัดนี้ว่างใดก็ปูว่า
ปู่เพิ่นว่าอัน เลขเนี่ย เพิ่นเอามาแล้ว
อืม
แต่เพิ่นมาบอกหนึ่งตัวเดียวซะก่อนมือ
ค่ะ
นั่น บัดมือนี้มือขึ้นนี่มันบอกมาแล้ว
ค่ะ
เลขบนเขียนบนโอ้
โอ
ค่ะ
้ มาจากกองสลากติ
บนคือ81
อืม
81 18 17 19
เขียนกลับด้วยเหรอ
บ่ตอนนั้นน่ะ
โอ
อ๋อ้ให้มาอย่างนี้นะคะ
แม่นตอนนั้นกลับตัวเดียวหันกลับแต่
แค่ตัวนี้อ๋อ
811 เอกท่าน
แล้วก็ล่าง
ล่าง87 87 04 08
04 08
เท่านั้นน่ะ
เท่านี้นะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวหนูเขียนใหม่กัน
ขีดตรงกลาง ใหญ่ๆเลย รอกันเด้อค่ะ FC กำลัง เขียนให้ FC เบิ่งอยู่ค่ะขึ้นหน้าจอให้ FC เบิ่งอยู่เดี๋ยวก่อนค่ะ
บนมั
ตัวเล็กครับ
นกะสามเพื่อกันนะแต่มันอันกลับ18คือ
บอก
เรียกว่าหลายตัวเลย
จังไดเนาะปูนี่เนาะคือ
งวดเนี่ย
บ่ฟันคือ03แน่เนาะปูเอ้ย
87 04 08แล้วปู่บอกอะไรอีกไหมคะพ่อเรืองหลังจากที่บอกเลขแล้วอะค่ะ
ปู่กับบ่ว่างได้เพิ่นก็ว่าปล่อยไปรถมัน บอกตัวหนึงไปแล้วก็เอาใส่กันไปรถว่าซั่น
อ๋อมีตัวหนึ่งแล้วก็เอาใส่กันไป
โอ้ค่ะ คันปล่อยที่หลังเขาก็สิว่าผู้อื่นมาเว้าเนาะ
สามตัวแล้วใช่ไหมคะเพราะปู่บอกว่าหนึ่งให้มาแล้ว
แม่น
อ๋อเราก็เอาหนึ่งไปใส่ในแต่ละเลขได้เลยเนาะ
หนึ่งนี่เป็นหลักร้อยเหรอ
ก็แล้วแต่
ค่ะแล้วแต่เราเลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่
อ๋อ
อ๋อ
ว่าให้หนึ่งมาก่อน
อืมปู่ย้ำว่าให้หนึ่งมาก่อนแล้ว
อืม
ค่ะแล้วก็ส่วนเลขที่ให้เดี๋ยวจะขึ้น กระดาษให้เนี่ยก็คือแล้ว
กับ 7กับ
แรก อืม
9นี่
อ๋อ
ที่แรกเอาหนึ่งมาให้นี่คือเอาให้ตื่นเต้นซะก่อนว่า
แม่น
ตัวไหนสิอยู่กับหนึ่งมันบ่ค่ะ
แม่นไปทำนองนั้นน่ะ
อืม
แต่เลข ผู้ว่า มันตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้แหละนะ7 กับ1มันคือกัน
อืม
อ๋อ
ค่ะ
0กับ1นี่มันก็ซ้ำเลขตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวกัน อ๋อค่ะเอาบัดนี้พอเรื่องยกขึ้นค่ะยกขึ้นพ่อ
ยก ค่ะยกขึ้นให้ดูเลยนะคะ
อีกน้อยนะคะเอาตั้งค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ
พอจะได้เห็น มากวนพอเรื่องตะเศร้าเลยหน้าตาบ่ทันล่างนี่กำลังเข้าห้องน้ำเลยค่ะ FC เศร้าอีหลีค่ะ เอาแบบบ่ต้องหลับต้องนอนกันเลยเฮ้า
ใช่ค่ะ นี่นะคะเลขที่พ่อเรืองบอกมานะคะ ว่าปู่มาบอกเมื่อคืนนี้เนาะ1881นะคะ แล้วก็1719ส่วนด้านล่างส่วนหวยข้างล่างก็จะเป็น870408นะคะ พ่อเรืองบอกว่า ปู่เนี่ยมาให้แล้วค่ะ1ให้มาก่อนตัวเดียวนะคะ สามารถเอา1เนี่ยไปจับใส่เลขกับตัวไหนก็ได้ค่ะ อยู่ที่เราจะวางเลยค่ะ วางหลักไหนก็ได้ค่ะ FC
เห็นบ่ค่ะ FC ตัวน้อยน้อยตัวเลขก็ได้ ค่ะ
มันอยู่ไกลบ่นี่ยังไง
บ่แม่นเขียนตัวน้อยแหม
โอ้มาสีหน่อยเห็นป่ะ
น้อยอยู่ปกติเขาเขียนตัวละ3บรรทัดพุ่นเนาะย่าน FC บ่เห็นเป็นห่วง FC
เพิ่นคือสีนั่นเขาเบิ่งเอาสิ
ค่ะ
ค่ะ
มานี่ตัวใดตัวพอเรื่องคือว่ามักส่วนตัวคือตัวใดค่ะ
เรียกบ่
จ้ะ
ค่ะ
แต่เลขตามที่กิ่งนี่
เอาคืนแล้วค่ะเอาคืน
อันนี้มันเป็นของปู
โอ้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นของปู แต่ของพ่อเรื่องนี่ แต่มันออกยากเรียกตัวนี้เพิ่นบ่ให้ออกก็เว้าให้
ค่ะ
FC ฟังซื่อเนาะให้
ฟังได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
นะ มักตามที่ใจนี่มักเรียก13กับ05คือเก่า
เอา
อืม
อันนั้นมักส่วนโตแม่นบ่
ส่วนตัวของพ่อเลี้ยงนี่มัก13กับ05
ค่ะ เป็นหยังคือได้ไปมักตัวนั้นบัดนี้ค่ะ
ฮะ
คือได้มักตัวนั้น
จักมักตัวนั้น แกว่า ของปู่เพิ่นมักจังซี่มัน
บ่มันขัดกันบ่ค่ะมันขัดกันกับปู่แม่นบ่ก็เลยบ่เว้า
เจ้าของเพิ่นไปมักจังซั่น มันสิคือคล้ายๆคืออันผู้ใดก็ฝันอัน นั่นน่ะ ว่าตายเครื่องนึง
โอ้ใจบุญใจบุญ
อ๋อ
ใจบุญตายน่ะ
ใจบุญ
ฝัน
ตายเครื่อง
ฝันว่า
ว่าอัน
เดียวน่ะ
ตายครึ่งเดียว
ตายเครื่องนึง
อ๋อ
ก็เลยว่ามันสิเป็นเลขที่ยัง05มันสิ จักมันสิกลับมาออกล่างเนื้อจังไดก็บ่รู้
อ๋อ
แต่ส่วนตัวมัก13กับ05เลข
ตอนนี้น่ะ
แม่นของอันนี้ของพ่อเลี้ยง
อืม
ของปู่นี่มันนี่ของเพิ่น
ค่ะ มาขอ
มาขอกระดาษเดี๋ยวหนูเขียนเลขพ่อเรืองให้นะคะ
กระดาษหน่อยค่ะ อืม ชอบส่วนตัว
อันนี้พ่อเรือง
ไม่เขียนหมดเลยเขียนแต่ตรงกลางก็ได้ละ นี่ ชอบส่วนตัวพ่อเรือง นี่ เพราะว่าไม่รู้แนนพารวยทำยังไงเอา
<laughs> <laughs>
โอเคจบเนาะ
โอเคค่ะ
อันนี้ยื่นให้ลุงเรืองนะ
นี่ให้พ่อเรืองค่ะ
แล้วก็
ยกขึ้นตรงขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะโอเคค่ะ
นั่นแหละ ขอบคุณค่ะ ส่วน
เนี่ย
อยู่ตรงกลางเนาะค่ะเป็นชอบส่วนโตของพ่อเรื่องเนาะค่ะ13กับ05นี่เพิ่นว่าใจบุญฝันเกี่ยวกับเพิ่นว่าตายเครื่องเดียวเพิ่นก็เลยคิดว่า คือส่วนโตเพิ่นนะคะคิดว่า มักคัก แต่ว่ามันออกยากว่าซั่นค่ะเพิ่นว่า13กับ05ว่าซั่นค่ะ
05มันออกมายาก13น่ะเลขมันออกยากเขาบอกมันเป็นเลขอิหยังบุ
โอ้ค่ะ
ใช่
อ๋อ
13เนี่ย
13เลขมันออกยาก
ใช่ ใช่
โอ้ออกยาก
เป็น
0 0นี่05 0ออกบ่ยากหรอก
บอก
เลขก็ออกได้ประจำ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บางหันออก50อาจที่กลับมาออก05อีกกันได้
แน่ก็สิออกแต่ตัวเก่าสิได้
บ่รู้คือกันเห็นบ่83ออกแค่เที่ยซั่น
บ่แม่นอยู่
ออกบนออกล่างนี่หั่น
ค่ะ
อันนี้ส่วนตัวเจ้าของบอกว่า
ค่ะ
ความคิด
ค่ะ
<laughs> เรียกปู่กระทั่งหาของเพิ่น
ค่ะ งวดนี้มีเลขส่วนตัวที่ชอบนะคะ <laughs>
<laughs>
แต่ใจบุญนี่ฝันแม่นมากๆเลยนะคะเวลาฝันเกี่ยวกับพ่อเรืองนี่คือออกมาเป๊ะเลย
ถ้าเลขสิอยู่นั่นผู้ใดแล้วสิฝันเกี่ยว
ใช่ จะฝันเกี่ยวเลยทันที
แล้วออกอีหลี ใจบุญนะแล้วฝันแม่นแม่น
ค่ะ
คันสิออกอยู่จังนำปู่012สิก็ฝันเกี่ยวแล้วก็สิออกแหมค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็มั่นใจค่ะคือกันว่ามันสิออกนี่ล่ะตัว50นี่ว่าซั่น เพิ่นว่านะตามที่เฮาไป
ค่ะ
แม่นอีหลีได้ไม่ฝันก็ดอกกระเดียฝันเกี่ยวพอเรื่อง ฝันผูกข้อตายโอนต้นรถมาเอาก็เป็น 1669 ป๊าดซั่นดอกเฮาเพิ่นบ่ได้ไปฟังจุดนั้นเนาะคือบ่ได้เอามาใส่ใจนะ
ใช่ 1669 <chuckles> บอกรถวีวอรถวีวอนะ
FC เพิ่นถือที่เพิ่นโทรมาบอก
อืม
ล่ะ ก็บู๊ยซั่นนี่ เห็นไปเนาะค่ะ FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ทั้งซี่ล่ะค่ะก็สิได้มาติดตามแนวทางเกาะติด พ่อเรือง ทุกเช้านะคะ เพราะว่าแนนพารวยเนี่ยเพิ่นก็อยู่นี่ไหมค่ะก็เลยเฮาก็ต้องมาเนาะ เพื่อ FC สิบ่ได้ ตกข่าวเนาะค่ะ เอาบัดนี้เอาสรุปซะสรุป
ค่ะสรุปตัวเลขนะคะของพ่อเรืองเนาะที่ปู่ให้มานะคะปู่ภูมิกกโพให้มาข้างบน ให้มาครั้งแรกนะคะเป็นเลข1เนาะเลข1ก่อน1ตัวนะคะแล้วก็พอมาเมื่อคืนนี้เนาะปู่มาย้ำให้อีกค่ะให้เป็น1881นะคะแล้วก็1719ส่วนข้างล่างเนี่ยให้870408นะคะ ส่วนเลขส่วนตัวที่พ่อเรืองชอบนะคะงวดนี้เนาะ พ่อเรืองชอบ13กับ05ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาก็มีแค่นี้แหละบัดที่นี่เลขจริงๆแล้วของปูเนาะมันก็ที่มีแค่สองหางเนาะค่ะ มี18กับ โอ้ยสามหางค่ะขอโทษ มี18มี17มี19ค่ะ เน้นตัวไหนค่ะพ่อเรื่อง
เน้น
1881
81 81
18หรือ81
81
เน้น81
เน้น81นะคะพ่อเรืองบอกว่าเลขของปู่ภูมินี่เน้น81ค่ะ
ค่ะ วง81แล้ว
ขีดทั้งหลังออกเลย
โอเคค่ะข้างล่างเอาตัวใดบ้าง
นะคะ
ข้างล่างนี่เพิ่นก็บอกว่าจังซี่รถ
โอ้ข้างล่างเขาไม่เน้นยกขึ้นอีกค่ะกระดาษไม่ตรงค่ะ
เพิ่นบ่เน้น เพิ่นเน้นแต่อัน81
ค่ะ
เน้น81นะคะ
เน้น81นะคะ
ล่างเพิ่นก็ตามความคิดนี่ เพิ่นบ่วางเลยเพิ่นก็เอาอันลืมตัวนั้นเนี่ยลืมอัน94นี่มื้อเฮาลืมตัวมันเลข4หางกันเลยนี่
อ๋อ
โอ้94
เออ94ตัวหนึ่งตัว
มี 94อีกตัวหนึ่งนะคะเพิ่มมา
เอา
ลืม
ก็เป็น7
94
นี่เอาใส่ข้างใต้เขียนใส่
ได้ค่ะพ่อเรืองแล้วเดี๋ยว
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนกระดาษ
<laughs>
พยายาม
ให้ใหม่พอดีโอเคค่ะอันนี้ก็
ลืม94
โอเค
ค่ะเอาขึ้นอีกค่ะ
เพราะเรื่องลืมนะคะ <laughs> โอเค
เอา
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูสรุปตัวเลขให้ใหม่ดีกว่านะคะเนาะ
ก็พอแล้วเนี่ย 94ก็คือตัว
จะได้ไม่งงอ๋อ ค่ะเพิ่ม 94 เพิ่มอีก
ที่ปู่ให้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ที่ว่ามากลับกระดาษหมุนไปหมุนมานะคะ
ค่ะ
94เนาะ
แม่น
ค่ะ
94
ค่ะ
โอเคค่ะ
ตัวนี้แหละ
แคปหน้าจอไว้นะคะ ชัดไหมคะตัวเลขชัดเจนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่อง ไม่เห็นเลยนะคะ ค่ะขอขอบคุณพ่อเรืองมากๆนะคะ ที่เช้านี้นะคะ สละเวลาเนาะมาให้แบบ ข้อมูลมาเล่าความฝันกับให้กับ FC เนาะ ให้กับช่องแนนพารวยเนาะให้แบบ นำ
กับรวยไม่เลิกค่ะ
กับรวยไม่เลิกนะคะ ให้เขาได้มาเข้ามาติดตามกัน
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ